บทสาธยาย แห่งอสังขตสังยุต ตอนที่หนึ่ง แผนที่สิบเอ็ดเส้นทาง สู่อมตะมหานิพพาน ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สลายตนะวรรค อสังขตสังยุต ในย่อหน้าที่ หกร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึง หกร้อยแปดสิบสี่ เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้เราได้เดินทางมาถึงสังยุตใหม่ คืออสังขตสังยุต อาตมาจะขอน้อมนำเอาเนื้อหาทั้งหมดในวรรคแรกของสังยุตนี้ ซึ่งเปรียบเสมือนการกางแผนที่ฉบับสมบูรณ์ ที่ชี้ให้เห็นถึงหนทางอันหลากหลาย ที่จะนำไปสู่จุดหมายสูงสุด มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟังในคราวเดียวกัน คำว่าอสังขตะในชื่อสังยุตนี้หมายถึงสภาวะที่ไม่ได้ถูกปรุงแต่ง ซึ่งก็คือพระนิพพานนั่นเอง ณพระวิหารเชตวัน พระผู้มีพระภาคได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายถึงจุดหมายปลายทางอันสูงสุด และหนทางที่จะนำไปสู่จุดหมายนั้น พระองค์ได้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงอสังขตะและหนทางที่นำไปสู่อสังขตะแก่เธอทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อสังขตะนั้นคืออะไร ก็คือความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ และความสิ้นไปแห่งโมหะ นี้เราเรียกว่าอสังขตะ จากนั้นพระองค์ได้ทรงจำแนกหนทางที่นำไปสู่อสังขตะ หรืออสังขตะคามิมัคออกเป็นสิบเอ็ดประการด้วยกันคือ หนึ่ง กายคตาสติ สอง สมถะและวิปัสสนา สาม สมาธิสามระดับ คือสมาธิที่มีทั้งวิตกวิจารไม่มีวิตกมีแต่วิจารและไม่มีทั้งวิตกวิจารซึ่งก็คือสภาวะในฌานที่หนึ่งถึงฌานที่สองนั่นเอง สี่ สมาธิอีกสามระดับ คือสุญญตสมาธิ อนิมิตตสมาธิ และอัปปนิหิตสมาธิ ซึ่งเป็นชื่อของสมาธิในระดับโลกุตระ ห้า สติปัฏฐานสี่ หก สัมมัปปธานสี่ เจ็ด อิทธิบาทสี่ แปด อินทรีย์ห้า เก้า พละห้า สิบ โพชฌงค์เจ็ด และ สิบเอ็ด อริยมรรคมีองค์แปด และในตอนท้ายของทุกพระสูตร พระองค์ได้ทรงประทานพระโอวาทอันอมตะไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กิจใดอันศาสดาผู้แสวงหาประโยชน์เกื้อกูล ผู้อนุเคราะห์พึงกระทำแก่สาวกทั้งหลาย กิจนั้นเราได้อาศัยความอนุเคราะห์กระทำแล้วแก่เธอทั้งหลาย นั่นโคนไม้ นั่นเรือนว่าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเพ่งพินิจ อย่าได้ประมาท อย่าได้เป็นผู้เดือดร้อนในภายหลังเลย นี้เป็นอนุสาสนีของเราเพื่อเธอทั้งหลาย หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ หนึ่ง เป้าหมายที่เป็นหนึ่งเดียว ในทุกพระสูตรของวรรคนี้ พระองค์ทรงยืนยันถึงจุดหมายสูงสุด ไว้อย่างชัดเจนว่ามีเพียงหนึ่งเดียว นั่นคืออสังขตะ หรือพระนิพพานนั่นเอง และเนื้อแท้ของพระนิพพานนั้น ก็คือ ราคัคโย โทสัคโย โมหคโย คือความสิ้นไปแห่งราคะ โทสะ และโมหะโดยสิ้นเชิง นี้เป็นการตอกย้ำว่า เป้าหมายของพระพุทธศาสนานั้นชัดเจน ไม่เปลี่ยนแปลง และมีเพียงหนึ่งเดียว คือการดับสิ้นแห่งกิเลสและกองทุกข์ สอง หนทางที่หลากหลาย แต่ล้วนเชื่อมโยงถึงกัน แม้เป้าหมายจะมีเพียงหนึ่งเดียว แต่พระองค์ได้ทรงแสดงหนทางที่จะนำไปสู่เป้าหมายนั้นไว้ถึง สิบเอ็ด เส้นทางด้วยกัน ซึ่งเส้นทางเหล่านี้ก็คือหมวดธรรมต่างๆ ในโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการนั่นเอง หนึ่ง กายคตาสติ สอง สมถะและวิปัสสนา สาม สมาธิสามระดับ คือสมาธิที่มีทั้งวิตกวิจาร ไม่มีวิตกมีแต่วิจาร และไม่มีทั้งวิตกวิจาร ซึ่งก็คือสภาวะในฌานที่หนึ่งถึงฌานที่สองนั่นเอง สี่ สมาธิอีกสามระดับ คือสุญญตสมาธิ อนิมิตตสมาธิ และอัปปนิหิตสมาธิ ซึ่งเป็นชื่อของสมาธิในระดับโลกุตระ ห้า สติปัฏฐานสี่ หก สัมมัปปธานสี่ เจ็ด อิทธิบาทสี่ แปด อินทรีย์ห้า เก้า พละห้า สิบ โพชฌงค์เจ็ด และ สิบเอ็ด อริยมรรคมีองค์แปด การแสดงหนทางที่หลากหลายเช่นนี้ แสดงให้เห็นถึงพระปัญญาคุณของพระองค์ คือทรงชี้ให้เห็นว่า แม้ธรรมะจะมีหลายหมวดหมู่ แต่ทั้งหมดนั้นล้วนเป็นอสังขตคามิมรรค คือเป็นหนทางที่นำไปสู่นิพพานได้ทั้งสิ้น ธรรมะเหล่านี้ไม่ได้ขัดแย้งกัน แต่เป็นองค์ประกอบที่เกื้อกูลและสนับสนุนซึ่งกันและกัน ไม่ว่าผู้ปฏิบัติจะเริ่มต้นจากหมวดธรรมใด หากปฏิบัติอย่างถูกต้องแล้ว ก็จะนำไปสู่การเจริญธรรมะในหมวดธรรมอื่นๆ และมุ่งตรงไปสู่เป้าหมายเดียวกันในที่สุด สาม พระโอวาทสุดท้าย คือการลงมือปฏิบัติ หัวใจที่สำคัญที่สุดของวรรคนี้ อยู่ที่พระโอวาทสุดท้ายที่พระองค์ได้ทรงประทานไว้ ประโยคที่ว่า กิจของศาสดาเราได้ทำเสร็จแล้ว คือการประกาศว่าหน้าที่ในการชี้ทางนั้นได้เสร็จสิ้นลงโดยสมบูรณ์แล้ว พระองค์ได้มอบแผนที่อันประเสริฐให้แก่เราแล้ว ประโยคที่ว่า นั่นโคนไม้ นั่นเรือนว่าง คือชี้ให้เห็นถึงสถานที่ปฏิบัติ คือทรงกระตุ้นเตือนให้ภิกษุทั้งหลาย หลีกเร้นไปสู่สถานที่อันสงัด เพื่อลงมือบำเพ็ญเพียร และประโยคสุดท้าย จงเพ่งพินิจอย่าได้ประมาท อย่าได้เดือดร้อนในภายหลังเลย คือคำสั่งให้ลงมือปฏิบัติ คือทรงกำชับว่าหน้าที่ที่เหลืออยู่นั้นเป็นของพวกเธอแล้ว คือการนำเอาแผนที่นั้นไปใช้เดินทางจริง จงเพ่งพินิจ หรือชายถะ หมายถึงจงเจริญทั้งสมถะและวิปัสสนา อย่าประมาท เพราะชีวิตนี้สั้นนัก อย่าได้เดือดร้อนในภายหลัง เพราะหากมัวแต่ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ เมื่อความตายมาถึง ความเดือดร้อนใจย่อมเกิดขึ้นอย่างแน่นอน พระโอวาทนี้จึงเป็นเสมือนเสียงระฆังธรรม ที่ปลุกให้เราตื่นขึ้นจากความเกียจคร้าน และรีบเร่งขนขวายในการปฏิบัติธรรม ด้วยความไม่ประมาท ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร